ลองชิมดู หอมสมุนไพร นี่ เพ็กได้หนังควายทอดสมุนไพรเด้อค่ะ นี่ จะลองเอามากินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่เคยกินจักเทื่อเด้อค่ะ ครั้งนี้ครั้งแรกเด้อค่ะ หนังควายทอดสมุนไพร เดี๋ยวลองชิมเบิ่งค่ะ ว่าเพิ่นจะเป็นรสชาติแนวใดค่ะพี่น้อง หอม เหมือนมีกลิ่นหอมสมุนไพรเลย นี่ ลองชิมดู ครั้งแรกค่ะพี่น้อง เพิ่นจะกรึบๆ นะคะ หอมสมุนไพร อร่อย แซ่บค่ะพี่น้อง จะได้กลิ่นหอมสมุนไพรค่ะ กินเป็นกับแกล้มก็ได้เด้อค่ะ กรึบๆ เวลาเฮาเคี้ยวเข้าไปนะคะ ก็จะกลิ่นสมุนไพร กลิ่นใบมะกรูด กลิ่นตะไคร้ แล้วก็จะมีกลิ่นพริกนำเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ หนึบๆ กรึบๆ อร่อย เพิ่นจะมีความมัน ถามว่าเหนียวบ่ ก็เหนียวอยู่นิดนึงนะคะ รสชาตินัวๆ รสชาติจะออกนัวๆ ค่ะ อร่อย นี่ จะไม่มีกลิ่นเลยค่ะ จะได้แต่กลิ่นความหอมของสมุนไพรเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากกะ เดี๋ยวเพ็กจะปักตะกร้าไว้ให้เด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ลองไปหามาชิมเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บ